แตงกวา แตงกวากล้วย อร่อยปะ เอาอะไรอ่ะ ชอบ อร่อยเนี่ย ถือไว้ ถือเร็วๆ จะตกแล้ว จะตกแล้ว เอาถือไว้เลยลูก เอารีบกิน
อร่อยปะ
อร่อยดิ ชอบ กล้วยหวานแน่ ก็ทำให้มันหล่นอ่ะ ก็มึงทำให้มันหล่นอ่ะ เอาอะไรล่ะ อ่ะ หล่นแล้ว เก็บมา